สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่5ใบนะครับ การงาน การเงิน ความรัก เตือน แล้วก็โชคลาภ ได้มาแล้วได้มาแล้ว เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาเรามาดูกันครับ <coughs> ดูซิว่าจะมีข้อมูลอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ใบที่1ครับว่าด้วยเรื่องการงาน การงานเป็นอย่างไรดูซิ9ถ้วย งานนี้มั่นอกมั่นใจ พร้อม ต้องบอกว่างานพร้อม9ถ้วยคืออะไรความหมายมา ความหมายของ9ถ้วยคือภาคภูมิใจ สำเร็จ ความสำเร็จที่ใส่ใจ ไพ่นี้เป็นไพ่บวกนะ เป็นเรื่องของความสำเร็จความภาคภูมิใจพึงพอใจ รางวัล ถ้วยรางวัล8ถ้วยเนี่ยกว่าจะสำเร็จ ต้องผ่านการสะสม นะต้องผ่านการสะสมนะ มันไม่ได้อยู่ๆมันจะประสำเร็จนะคุณต้องทำนะ ราศีกันถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเริ่มสะสมผลงาน สะสมความรู้สะสมความสามารถ แล้วถึงเวลาประสบความสำเร็จ ถ้าคุณสะสมมาก่อนหน้านี้แล้วคุณทำมาก่อนหน้านี้แล้วคุณปฏิบัติมาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้กำลัง มีผลดีในเรื่องของงาน คือความภาคภูมิใจผลงานผลรางวัลความสำเร็จนะครับใบนี้ต้องเป็นบวกนะต้องทายบวกอย่างเดียว โอเคล่ะงานประสบความสำเร็จ ทีนี้เรามาดูต่อการเงินล่ะ เป็นอย่างไร การเงินเป็น5ถ้วย รู้สึกว่าจ่ายอะไรไปแล้วไม่คุ้มค่าคุ้มราคา ซื้อของมาแล้วรู้สึกว่าโอ้โหจ่ายไปตั้งเยอะแยะแล้วได้ของไม่ดีกลับมาต้องเสียต้องทิ้งต้อง ใช้ไม่ได้ ระวังเรื่องเงินนะเวลาจะใช้จ่ายอะไรอ่ะ บางครั้งของแพงก็ไม่ได้เป็นของดีเสมอไป ของถูกก็ต้องยิ่งระวังเพราะฉะนั้น5ถ้วยเนี่ยให้ระวังเรื่องรายจ่าย ระวังเรื่องรายจ่ายให้ดีๆเลยนะราศีกัน เพราะว่าอะไร งานดีต้องฉลอง นะงานดีต้องฉลองมีความสำเร็จอ้าวกินต้องไปร่วมฉลองกันหน่อยละระวังเขาเรียกว่าอะไรตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเงินก็จะหมดไปกับเรื่องของอาหารการกินเป็นเรื่องของการเมาไม้ระวังให้ดีถ้าใครไม่บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ช่วยฉันไม่ได้สายเที่ยวฉันไม่ได้สายเมาก็ระวังซื้อของแบบว่าเอาเงินไปซื้อเขาเรียกว่าเอาเงินไปซื้อรางวัลให้กับชีวิตเพราะคุณประสบความสำเร็จได้เงินมาเอาละได้เงินมาแล้ว เอาไปซื้อสิ่งที่มันภาคภูมิใจแต่ปรากฏว่าสิ่งนั้นอะ มันใช้การไม่ได้ มันเป็นของไม่ดีมันเสียหาย อันนี้ต้องระมัดระวังให้หนักๆเลยนะ5ถ้วยเป็นไพ่ลบนะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้หมด มันก็ไม่ได้หมดจนเกินไปมันก็ยังมีเงินพอเหลืออยู่แต่แค่เรารู้สึกว่าเสียดายเงิน keyword นี้เลยนะเสียดายเงิน ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักช่วงนี้ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ปรับเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นแต่พอเรารู้สึกว่าดีขึ้นเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม Temperance มันเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้น แต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นจริงแต่คุณภาพคือเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่นะนี่คือ keyword ของความหมายนะ Temperance เรามาดูกันนะนักเรียนศึกษาจำได้ไหมเอ่ย Temperance คือต้องอัปเกรดตัวเองใหม่ ต้องเปลี่ยนแปลงต้องอัปเกรด ความรักก็เช่นเดียวกันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแต่คุณภาพของ Temperance นะคุณภาพคือดีแค่ชั่วคราว นักเรียนนักศึกษาต้องดูไว้เลยนะดีแค่ชั่วคราว โอเคเพราะฉะนั้นความรักอะไรที่มันดูดีที่มันอันนั้นนะเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอันนี้คุณต้องเฝ้าระวังให้ดีๆนะ เหมือนไพ่เขาจะมาเตือนย้ำๆเพราะว่าคุณภาพของไพ่คือดีชั่วคราว โอเคนะต่อไปในเรื่องของไพ่เตือนล่ะ เตือนเรื่องอะไร ระวังเรื่องการยืมเงิน ระวังคนเห็นว่าเรามีเงินแล้วคนจะเข้ามาหามาหยิบมายืม อันนี้ต้องระวังนะเรื่องเงิน อย่างเงี้ยเห็นไหมให้ยืมก็อาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะเห็นไหม5ถ้วยในตำแหน่งการเงินเป็น5ถ้วยผิดหวัง ในเรื่องเงินเห็นว่าเรามีเยอะคนมายืมเงินเขาอาจจะไม่คืนเงินคุณก็ได้ อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าไพ่2ใบเนี้ย น่าจะลิงก์หากันแหละเพราะไพ่เตือนว่าเนี่ยเรามีเงินมีทองแล้วระวังคนจะมาหยิบยืมเพราะอะไรหน้าที่การงานเราดีการเงินเราก็ดีด้วย เห็นไหมครับแต่การเงินให้เขายืมไปเราก็ผิดหวังทวงคืนไม่ได้เห็นไหมถ้วยมันล้มไปแล้ว ทวงคืนอะไรไม่ได้มีเพื่อนยืมไปสัก5คน ได้คืนมา2คนอีก3คนที่หายไปแล้วหนีหายไปแล้วทวงอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะระวังเรื่องเงินเงินทองทอง อย่าให้ใครยืมเด็ดขาด ต่อไปครับโชคลาภราศีกัน โชคลาภมาจาก เพื่อนฝูงอีกแล้วเหรอโชคลาภมาจากเพื่อนฝูงเหรอ มาจากการกินดื่มช่วงเนี้ย โชคลาภคุณนะอาจจะงานเลี้ยง เกี่ยวกับข้องกับงานเลี้ยงฉลองการกินดื่มมีโชคทางเขาเรียกว่ามีโชคลาภในเรื่องของเครื่องดื่มของดื่มอาหารการกิน กินฟรีตลอดงาน <laughs> เป็นไปได้ไหม มีโชคมีลาภผมมองว่า3ถ้วยเนี่ย คือมีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของงานนะเพราะว่าเป็นไพ่ถ้วย เห็นไหมความสำเร็จของงานคุณไม่ได้สำเร็จเพียงคนเดียว มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วย เพราะฉะนั้นราศีกันย์โชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีคนดันมีป๋าดันมีคนช่วยโปรโมท มี backup ดีอยู่เบื้องหลัง นี่คือโชคของคุณนะครับ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมี backup ดี มีผู้ช่วยที่ดี โอเคจบแล้วให้ระวังเรื่องการเงินนะเท่าที่ดูมานะเรื่องการเงินส่วนความรักอะตอนนี้มันอาจจะดีเพราะว่าคุณมีเงิน ใช่ป่ะมันก็ดูดีไปหมด มีเงินอาจจะไปกินไปเที่ยวไปเปไปหาความสุขแต่เมื่อไหร่ถ้าเงินหมดระวังให้ดีมันก็จะกลับมาเป็นอีหลอบเดิม นะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะมีไพ่ทั้ง5ใบมันจะลิงก์หากันมันจะเป็นผลพวงของกันและกัน โอเคนะครับฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับที่ผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ